สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจีระพรการช่างครับ วันนี้จะพามาชม รถอัดฟาง ครับคันนี้เป็นช่วงล่าง DC 70 ครับผม แล้วก็ตู้อัดเป็นของ130 ครับ คันนี้ส่ง จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็ คืบหน้าไปเยอะแล้วครับ ตอนนี้ก็ 80% ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการ ทำสีครับ ทำสีแล้วก็ จะไล่ประกอบครับ พามาชมครับผม ตัวนี้ ตู้อัดกับช่วงล่างเจ้าของรถเป็นคนเอามาให้นะครับ ถาดก็ อุ้ม มีฝั่งข้างหลังแล้วก็ด้านบน แล้วก็ฝั่งซ้ายนะครับ พา <coughs> บรรยากาศยามเช้าๆ เครื่องก็จะเป็นของ DC 70 เลยนะครับ เราก็จะมีการแปลงยอย นะครับ แล้วก็ ชุดขับ ตัวนี้ชุดขับเป็น ใช้เพลานะครับ ใช้เพลาไม่มีมอเตอร์ ไม่มีปั๊มขับนะครับ ใช้เพลาขับ สภาพโดยรวมครับ ก็คืบหน้าไปได้เยอะแล้วครับ ฝนตกบ้างอะไรบ้าง ส่วนทางขึ้นก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ทางขึ้นก็จะอยู่ฝั่งนี้ เดี๋ยวพามาดูหน้ากาก นี่เป็นสไตล์ของทางอู่เรานะครับ พวกคันเกียร์อะไรก็ขึ้นใหม่หมดครับผม ชุดเลี้ยวชุดอะไรก็แปลงใหม่หมดครับ คันเกียร์โลไฮ นี่ครับ ก็สนใจก็เข้า มาสอบถามมาดูตัวจริงได้นะครับ อีกประมาณ 5-10 วันก็ น่าจะเสร็จครับคันนี้ เพราะว่าอยู่ในขั้นตอนของการทำสีแล้ว เราก็จะถอดมาทำสี แล้วก็ไล่เข้าประกอบไปใหม่ครับ ชุดข้างนี้ก็จะถอดได้นะครับเนี่ย ถอดได้ เผื่อเรา service ให้ดูรอบๆครับ ก็จะเป็นคอสปริงนะครับ บูทหนาๆไปเลย บูทคอ <coughs> เดี๋ยวพอ รถเสร็จ เดี๋ยวจะพามาชมอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับผม ก็สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ มีแบบผ่อนแล้วก็ เงินสดนะครับ ทางอู่ก็ให้ ผ่อนได้นะครับ ทางอู่ปล่อยดาวนะ ถ้าสนใจก็ โทรมาสอบถามรายละเอียดได้ครับ อู่ก็อยู่ที่อำเภอขุนหาญครับ บ้านหนองบัว อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เบอร์โทรก็ 0615569698 ครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ สำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ